บุญธาตุ
รับหนาวยัง
สวัสดี
อยากไปนี่
หนาว
อืม
มันจะ
เดินป่ะ
บอกว่ามันมันจะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ฝนรินน่ะบัดเทื่อนี้
มันมันมันจะ
ลองวันนี้แหละ
อื
จะบอกว่า
ม
มันมันจะ
ไหนไปเอาถั่วมาให้ไปเอ็นไป
ฝนรินมาแล้วก็
เอาถั่วมาอันหนึ่งนะ
แดดไม่ออกครึ้ม
เอาถั่วมาสองอันนะ
อุณหภูมิติดลบสักสิบองศา
ถั่ว
อืม
บอกใครบอกใคร บอกนุเนี่ย
วันนี้สิบสี่นะเสือบอกอะ
บอกนุเนี่ย
ตอนนี้สิบแปด
เหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่เรามากำลังปลูกไป
ไม่ชัวเนี่ย ไม่ชัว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 
เสือเสือ
ไม่ใช่
เสือบอกปลูก
ถั่วฝักยาว
ชอบเจ้าอะไร
ต่ำสุดสิบห้า
อ่ะถั่วฝักยาว บอกนุดิถั่วฝักยาวอย่างเงี้ย
บอกเจ้า
เออแล้ว
ตามไปยามหอนเราบ่ได้บ่วะ
แอนกินถั่วเก่งๆแล้วต้องปลูกถั่วเยอะ
อืมอืมมันไม่ได้ปลุก มันไม่ได้กินเก่งหรอก มันมีน้ำพริกมันถึงได้กิน
หนาวก็หนาวครับ ไปยามฝนดีกว่า
เอาไปไปทำแม่อะทำเธอ
มันมีพอดีแน่
อืม
หนาวแถบถาดพนมหรือว่าหน้าประถาด
หนาวเสื้อธาตุพนมแต่เก่ามันก็หนาวนั่นนี่นะอ่ะนึ่งผักเอาเสื้อ
หาที่ร่วง
ฮะ
เอาพักไปหายโรงเรียน
อืมคุยกันแหละก็ยาสีเลยก็ยาสีบุญมาถึง
ถึงเริ่มไม่ถึง
เราไปเลยดิ
อืม
ไปที่ใด
ไปแล้ว
ๆขับรถตู้ออกแล้ว
เอามามันถอยออกไปจอดบ่
ม
แล้วเป็นยัง
ี
แต่เพื่อน
ไม่มีใบ
มี
ด่าฮะด่าห้าม
ไปไปว่าจะว่าเป็นท่าว้าวนะ
ถ้าตะกี้นั่นถ้าตะกี้เขาจอดรถไว้นั่นจอดตากแดด
เออ
มันโตนรถรถก็ขึ้นนี่ไงเขามาจอดนี่ไรไปจอดข้างนอก มาจอดให้มองผมผมเลยนะ
หนาวจังขอกอดหน่อยนะ
อ่ะ
หนาวจัง
กินข้าวแล้วคนพักคืนเด้อจะไปน้ำนั่น
เออโอเค
แอดมินน้อยไปคนผักเลยจะไปด้วยน่ะ
ไปเปรี้ยวเอามา
ไปด้วยไหม
ไปโรงเรียนไงอยากไป
ไปโรงเรียนด้วยไหม ไปน้ำอยู่บ่หืมไปไปคนผักขึ้นรถเลย
อ่า เราไปแล้วคุณ
ไป
ไปคนผักขึ้นรถไป
กินข้าวสะก่อน
อะไร
โอ้แต่ได้บาทกินน้ำ
น้ำเย็นกินไม่ได้
โหกินนั่นน่ะน้ำพู
จะลงคลิปเลย
น้ำนั่นน่ะ
มันกินเลย จบ
จมเป็นเลยเนาะโอ้ย
มันหวานได้เลยวะมันหวานได้เลย
ไม่ได้
ขอกินก็ไม่ให้กินมันว่าได้เดียว
จมเป็นกระแท
ผู้เฒ่ามาเกิด
หน้าเลียงตาเบิ่งพร้อม
อี
ผู้เฒ่ามาเกิด
อ่าจมเป็นแต่เท่าเนาะ
จมเป็นคือไผ่ไผ่ผ้าจม
เบานุแหละ
ไผ่ผ้าจม
เบานุแหละพาจม ไปโรงเรียนอีกแล้ว
ไม่ให้ไปด้วยหรอก จมเก่งเกินไม่ให้ไปแล้ว
อ่ะอ้ามันนี่กินปลานี่ข้าวมองปลา
กินข้าวก่อน
กินข้าวมองปลาจะได้โตไวๆ
ไม่กินข้าวไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
อ้ำ
อืม
ไปสันไป ไปสิลือทางนี้นะฮะรถอยู่ไหน
อ๋อ
ใส่รองเท้าถูกทางก่อน
ฝา
รถไม่ได้อยู่ทางนั้น
ใส่รองเท้าถูกทางก่อน
ฝาปิวหายไปไหนนะฝาแล้ว
ไม่ลงคลิปแล้วนะ อืมก็ลงไปแล้ว
ฝาน้ำพริก
ปลูกยัง
คลิปที่สับที่สามนาทีนะ
โอเค
ลมมันพัดมา
ไปดี
คลิปแล้ว
ทางนี้เด้
ๆไหนรถอยู่ไหน รถอยู่นู่นนู่น
อืมกินหลายข้าวนะมันนี่นะมันเยอะข้าวมอง
รถลูกอยู่นู่น
อืม
ปลา
แล้วหัดให้มันกิน
ไหลอยู่สิเลย
ให้มันกินข้าวขนาดมันป้องขึ้นทำมีป้องนะ
เออ มันกินหลายข้าวนะมันเนี่ย
มันจะขนมหลายมีเป็นป้องนะ
ชื่อห้าข้ามล่ะ
สามคำต้องมีข้าวน้ำ
เขาไม่เน้นเน้นชื่อนี้
ร้องเพลงบอก
ฝ่ายร้องเพลงไปแล้วว้าว
ร้องเพลงบอก
อารมณ์ดี
ไหนได้ยินร้องเพลงอะไรเมื่อกี้น่ะ
ยังไปโรงเรียน
โอ
ไปโรงเรียนมากินข้าวซะก่อ้น
มันถ้าไปจะยังให้มาเด้อเท่านั้นก็คือสภาพเลย
จะไปโรงเรียนแล้วดู อื ม
กินข้าวซะก่อนยังไปกินโรงเรียนนะ
ให้มาแล้วเนาะก่อนก็ยังไงวะอยากจะมีปะ
เอาผักขึ้น
ไปคนยังไปโรงเรียนโรงเรียนว่าไปเธอจะให้
มืด
ฟ้าหายไปสิเลยเนี่ยโอ้เนาะ
อยู่
มืด
ฮะ
รู้เจ๊ครับ
ศูนย์เด็กใส่
ศูนย์เด็ก
แล้วมีไปละ
อาบอาบมาไม่ได้ไปโรงเรียนนะไม่กินข้าวนะกินข้าวแล้วได้ไปโรงเรียน เร็วเร็ว
กินข้าวก่อนเลยตามแล้ว
อามอามไปโรงเรียนลูกไปโรงเรียน แล้ว
โอ้
ตี
เอาผักขึ้น
ตีอ่ะร้องเพลงด้วยส่งยังแบดมินมินส่งยังแบดส่งยังแบดร้องเพลงด้วย
เออ เออเอาที่บ้านถือให้หน่อย
ถือให้
ถ่ายให้หน่อย
อ่ะร้องเพลงด้วยลูกร้องเพลงด้วย
ยังไม่กดนะ อ่ะตีเลย ตีเลย
อ่ะร้องเพลงด้วย
อ่ะตี เอาอ่ะตีเลย
อ่ะส่งยังแบด
ไปใส่
จะไม่ดี
อ๋อมาตีตรงนี้พัง
โอ้เพิ่นนั่งอยู่มันตีมาถึง เอามาตีนี่มา มาตีนี่มา
มันตีไม่ถึง
มานั่งนี่มามานั่งนี่มา
เขาเขาให้ร้องเพลงด้วยนะส่งยังแวะด้วยนะ
มันตีมันถึงไม่ตีไม่ถึงมันก็เลยต้องไปตีอ่ะเอา
อ่ะอ้ำอ้ำอิ่มแล้วห้าค่ำแล้ว
อ่ะไม่ดีเหรอ
มาเร็ว
มาเร็ว
มาตีเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยไปเร็วเร็วตีแล้วตีแล้ว
ผักนะ
สะดุ้งเลย
ผักนะไปเอาไม่ผักนะเอาไปนึ่ง
มามาขึ้นตีมา มาตีตรงนี้เลยนี่
เอาเร็ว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 
ค่อยนึ่งเรียบร้อยแล้วค่อยนึ่งเอาไปตักเอาเลยไปเอาเอาเลย
เฮ้ย โอ้โหย
เอามาตีตัวเองนะมาตีมาเอามาตีเร็วนี่สองอันนี่
หวานดีนะ
เออ
ค่อยนึ่งอยู่ซึ่งนะซุกแล้วอืม
เอาตีเร็ว
เอาเร็ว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 
กินกับอันเจียวปลาแดกนะเจียวอัน
อ่า
ของ
แดม
โอ้แอดมิน ไม่หนาวเลยเนาะมือนี้
แฮม
อื้อหือพูนะ
เอ
อ่า
อ
อย่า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 
เอ
มาตีเร็วมาตีเร็ว
อ เก่งมาก
ตีกลองลูกตี
ตีไปแอนฟังนี่เอา
เลย
กลอง ตีกลองลูกตี
เอาเลย
อ่ะ
กลอง
ไปเลย
อืมอืมพูนะ
อ่า
โอ้โหพูนะ
อ่าไหนกลองอยู่ไหนกลองอยู่ไหนกลองอยู่ไหน
ตียังไง นั่น
โอ้โหจะจิ้มตาแล้วจะจิ้ม
อืม
จะจิ้มตานุแล้ว
ตาแล้ว
โอ้ฝีมือขนาดเนาะเออขนาดโอ้
ตีตัวไหนบ้าง
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
โอ
โอ้โหรู้อีก
้ ตีเป็นด้วย ตีเป็นด้วย
รู้อีก รู้อีก
เออ
ตึงตึงตึง
อ๋อ
แน
ฟาดหัวก็ได้เดี๋ยว
่ เออ
เดี๋ยวจะฟาดหัวกูซะหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่า
เจอกันคลิปใหม่นะคะ
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
ตึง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 
ดูน้องแอดมินนะคะ
อ๋อมันไม่ถึง
ตึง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 แล้ว
หัดตีกลองนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ